ตอนนี้นะครับเรามีปัญหาครับ ข้าวมอดขึ้นครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับแต่มีคนบอกว่าให้ลองใช้น้ำส้มสายชูนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าใช้ยังไงนะครับตามผมมาครับ น้ำส้มสายชูแบบนี้นะครับ แล้วเราจัดเป็นอย่างนี้ครับที่เห็นอยู่นี่คือกระสอบข้าวนะครับซึ่งมีมอดอยู่ข้างในครับที่ผมรู้เพราะว่ามอดมันมาไต่ตาม เฟอร์นิเจอร์ต่างๆในห้องนะครับน้ำส้มสายชูเทใส่ ลงไปใน นี่คือขวดพลาสติกนะครับผมตัด แล้วก็เอามาใส่น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็วางไว้บนข้าวนะครับมอดก็จะเดินออกมานะครับเห็นไหมครับ เมื่อกี้ไม่มีเลยนะครับพอใส่น้ำส้มสายชูไปสักพักหนึ่งอ่ะไม่นานหรอกครับ มันก็เดินแล้วรอบๆข้าวนะครับ เรา วางกับดักไว้เป็นน้ำครับน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละครับเพื่อไม่ให้มันหนีออกมา จากตรงนี้ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ มอดเขาก็จะค่อยๆเดินออกมานะครับแล้วเราก็ อยากจะ ทำยังไงก็ลองคิดดูต่อไปนะครับแล้วแต่ว่า จะใช้เทคนิคอะไรจะเอามือจับออกมาหรือว่า จะเขี่ยลงน้ำไปก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับแต่อันนี้ผมจะ ให้ทดสอบให้ดูเฉยๆว่ามอดอ่ะ เขาออกมาจากข้าวจริงๆนะครับเมื่อเราวางน้ำส้ม สายชูลงไปนะครับไม่ใช่เทน้ำส้มสายชูลงไปนะครับแค่ ใส่ไว้ในภาชนะแล้ววางไว้ บนข้าวเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ฝังด้วยนะครับฝังนิดนึงเนี่ยครับนี่ผมนับดูด้วยเนี่ยเห็นไหมครับมอด เดินกันใหญ่แล้วครับ นี่นะครับ แล้วมันแปลกมากเลยคือว่าข้าว ถังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ข้าวถุงเมื่อกี้นี้นะครับ ผมได้มาน่าจะเป็นเดือนแล้วแหละนะครับแต่มอดก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ ใน ถุงข้าวสารนั้นได้นะครับซึ่งผมก็เพิ่งรู้ผมนึกว่า ไม่น่าจะอายุยืนแบบนี้ใช่ไหมครับแต่นี่เป็นเดือนน่าจะเกินเดือนหนึ่งแล้วแหละ นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยต้องลองใช้วิธีนี้ดูและมอดมีจำนวนมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ มีเยอะทีเดียวเลยนะครับถ้าเราปล่อยไว้แล้วเขาเดิน ออกมาพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรพวกเนี้ยผม ไม่แน่ใจนะว่า จะ มอดจะกินหรือเปล่าหรือว่าจะไปทำรังที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ระยะเวลา สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเห็นเขาเดินอยู่แถวๆ ที่วางทีวีนะครับ ตรงนี้ครับผมเห็นมอดมาเดินเพ่นพ่านอยู่แถวนี้นะครับ หรือแม้แต่บนโต๊ะอาหารนะครับ เพราะว่าผมได้วางถุงข้าวสารไว้บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วมอดก็เดินมา ขึ้นโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็เดินมา และที่น่าเป็นห่วงก็คือเขาเดินเข้าไปใน ปลั๊กพ่วงนี้ด้วยครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดไฟช็อตได้จริงไหมครับ เนี่ยในนี้ก็น่าจะมีอยู่สัก ไม่รู้กี่ตัวนะครับ ดังนั้น ปัญหานี้ก็คงต้องใช้วิธีแก้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มอดก็ ออกมากันพอสมควรแล้วนะครับ บางตัวก็หยุดนิ่ง บางตัวก็เดินกันนะครับ อย่างตัวเนี้ย นิ่งๆเลยนะครับ ขยับละ นะครับ ลองนำไปใช้ดูครับ นี่มีตัวหนึ่งตกน้ำไปแล้วก็มีนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ แล้วประสบความสำเร็จยังไง หรือใครมีวิธีอื่นก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สวัสดีครับ